สวัสดีครับ พามาซ่อนกุ้งครับยามคืน ปากแรกครับ นี่ปากแรก เบิ้งเด้อครับสิได้อยู่นี่
ขึ้นเลยพี่
ปากแรก ปากแรก โอ้ สันแน่ สัน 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 สันอยู่กลางแน่
ใส่ ใส่กุ้ง
ดีดี โอ้ย โอ้ คือมีแต่ปลาซิวแท้ ปลาซ่อนออกเบิดนี่กูว่านี่ เอาเนาะ ปลาสอกปลาซิวนี่มกได้การเด้ เอาอยู่บ่
มันไปใส่เบิด
เอาแล้วนี่ปลากระดีปลาซิวนี่ ทอด
เอาตอบมา ตอบมา เดี๋ยว เดี๋ยว
ใส่เบิดวะ คือมันโดดวะ
โดดออก น้ำมันตรงน้ำลึกไง
แม่นอยู่ดอก
อุ้ย นี่ไงลูกกุ้งหู
เออ พี่ไม่ใช่ลูกกุ้งคุณนะ
โอ้ย ได้อยู่นี่
สั่นลง สั่นลง แล้วค่อยไปเลือก
ทางหมดไปวะ
ไปเลย ไปเลย นี่
นี่ดังนี่
ดังอยู่นี่
นี่ดังนี่
บอส ย่างไปโลด ย่างไป อันนึงก็ขึ้นโลด ดังเด้อ ดังเด้อ ดัง ดัง ดัง
บนดังพี่
โอ้ย ลูกกุ้งเต็มเลยนะ
เฮ้ย มีแต่ลูกกุ้งว่ะเฮ้ย
เอาไปมาจับ จับแต่ปลานี้
มีแต่ลูกวะ
เอาลูกมาลงก่อน จับแต่ปลาใหญ่พอ
แม่ยังบ่ออกบ่เฮ้ย เอาลง เอาลงเหมือนเดิม
เกี่ยวพี่ เกี่ยวกัน
จักได้บ่ได้ โอ้ย ออกมา มา
ได้ล่ะ
ขี่ลงอีกแล้ว ว่างอยู่ โอ้ย ห้องนี่เป็นแต่
ได้อยู่
เคลียร์ออก เคลียร์ออก
นี่วะ
อุ้ยบ้าบ่เขาใส่ขึ้นไหลถือหลายแท้ เอาลูกปลานิ่นน่ะทิ่มออกแน่นั่นมันใหญ่นะ นั่นลูกปลานิ่นนะ
นี่อยู่แต่บ่น้อย แม่คือหอบแต่วะ
ล้างก่อนนะ
อุ้ยไปแล้วอู้บ่คอ พุดพุด
อยู่นี่
เรียบร้อย
อยู่นี่
นี่ตัวหนึง
เบย จักแมนบ่แมน อีหลีบ่นี่ อีหลีหรือมึงห่า
ไปละ
โอ้เสียงเหนียงอีหลีว่ะ นี่นี่นี่ห้องนี้ด้วยนี่ข้างหลังนี่จากตรงนี้นี่ไปตรงนู้นนู่น
โอ้จะไปเรียกไงนะลูกกุ้งเนาะ มันจะลูกมัน
นี่นี่นี่เริ่มจากนี่ ไปพูดนี่ขอบนี่
พี่เดี๋ยวไปนู่น
ลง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  เออเบาเบา ขึ้นพุ่นขึ้นเออ
ขึ้นพี่ขึ้น
โอ้ยแม่งแม่ง
มึงมาบินเข้าปากกูทำไมเนี่ย
ออกฟองนี่
มีแต่มันเกิดพี่ดิเลือกเอามันก็ได้อยู่ดิ
ไอ้กุ้งห่อ โอ้ยกูหันใจบ่ทันเดี๋ยวเด้อ
ฟังจงฟังยงไปทางคุณปะ ไปทางคุณอีเจ้าของออกไปแล้วก็กูมองไป เบิดสภาพ
เอิดแรง
กินแต่เราครับบอกออกกำลังกายเป็นนี่แหละ ตาดเหลือกใจนอกกูเป็นนี่ นี่มันคือมุนอุ่ยหนุ่ยนี่ มีแต่ลูกปลานิลโอ้
เอาไว้ปีนึงค่อยมาล่องใหม่
ผู้ไปทางพุ่นปะ พุ่น ข้างฟังทางม่องพุ่น ปลาซิวครับ มาได้สอน หลายอยู่ได้ครับ เต็มมออายะ อันนี้กุ้งครับ กุ้งในตัวเดียวครับสองตัว
กำลังคัก
กุ้งมังกรครับ กำลังคัก
อันนี้ก็เป็นปลานิลครับ ปลานิลถึงมอง
ปลานิลแปซิฟิก
อะไรครับ ออกมาทำไม แล้วก็เปื้อน สีเห็ดหมกหมอนะครับ ไม่ต้องมา พ่อเปียกจะมาใกล้ มกหมอมกหมอ มกหมอ มือ โอ้หอมหอม คักคักคัก เฮ็ดกินหน้าร้านเลยครับนี่ <laughs> ปิดฝาก่อน
เบื่อเด้
ฝาหงทองหมดเลย มันธรรมดาเด้ เอ้ย
ยังมาทายนะ
คนเดินคนเดินคนเดิน โลตัส เฮ็ดกินข้างโลตัส สุดยอดเถอะวะ
เอ้ยกลับเสย
ใส่กินไว้ยะ มันยังเย็น
เราขาวบ่
แม่นเราต้ม
อันไหน แม่นเราต้ม เอาบอติ๊กเป็กบอ อู้เดี๋ยวแล้วครับโคชีได้กิน เกือบเป็นเที่ยงคืน ตะบกฮุง บกบ้า
โอ้ย
เฮ้ย
อันนี้เด้
เอาเกรดเดเกรดเด
อันนี้อหย่างกุ้ง
เคยเคย
เคยกินบ่
ได้ไหมเนี่ย
เด้อเด้อ
เกรดเดเกรดมากินบ่
อ่ะไปเรียกเกดหน่อย
คำยังไงสู้ในเพื่อนจะคำเนี่ย
โอ้ยเขาไอ้อามดีกว่า
คำยังไงนะ นี่พี่มินนี่คำยังไงอะ เฮ้ย
ไอ้อาร์มทำยังไง
พี่อาม คำใหญ่ๆโชว์หน่อย
นะ
คำใหญ่ๆโชว์หน่อย
นี่
คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆหน่อย
เออ
ป้าใจสีส่งมันใจแห้ง
น้ำมูน้ำมู
มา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 
อุ้ยบ
ไอ้นะเล่าเหรอ
อุ้ย ไปใส่
มาแล้วเดี๋ยวพอดีผมกินข้าวก่อนกันพอดี
กินข้าวกันครับกินข้าวกันครับ ไปครับไป